ของ Horizon World ที่Facebook ก็คือ Meta เนี่ยพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขากำลังทำอยู่ตรงเนี้ยพี่เป้มีเพื่อนที่อเมริกานะคะ ก็พยายามไปถามเขาว่ามันเป็นยังไงบ้างในโลกของ Horizon World นะเขาบอกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากนะ มันเจ๋งตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะไปสร้างตัวตนในโลกของ Metaverse ของเขาได้ มันจะเป็นฟีเจอร์ที่จะสร้างบ้าน สร้างอาณาจักรสร้างอาณาเขตของตัวเอง เราอยากจะทำอะไรธุรกิจอะไรบนโลกของ Horizon World ตอนนี้มาพูดถึงคำว่า Horizon World นะ Horizon World มันก็คือ Metaverse ของ Facebook นั่นเองนะคะ ที่พี่เป้คุยกับเพื่อนอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะไปสร้างอาณาจักรของเขา ให้เพื่อนเขาเนี่ยมา hang out ได้ ให้เพื่อนเขามานั่ง เขาเรียก meditation นะมานั่งสมาธิมา มีกิจกรรมร่วมกันในโลกของ Horizon World ได้ เขาสามารถที่จะสร้างนู่นสร้างนี่เพราะว่าอะไร เพราะว่าใน Horizon World เนี่ยมันมีฟีเจอร์ให้เล่นมากมาย มันเหมือนคล้ายๆกับ Roblox น้องคนไหนที่เคยเล่นเกม Roblox อะค่ะ Roblox เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างบ้าน สร้างตึก สร้างอะไรต่างๆ นานาได้ โดยที่เรา create ในหัวเรานะว่าเราอยากได้แบบไหน อยากเป็นแบบไหน Horizon World เหมือนกัน สามารถที่จะ create ได้ create ในที่นี้คือ สามารถที่จะสร้างธุรกิจของเราใน Horizon World สามารถที่จะมีเพื่อนมา hang out ที่อาณาเขตของเราทำกิจกรรมร่วมกันใน Horizon World สามารถที่จะพูดง่ายๆอ่ะถ้าน้องคนไหนกระโดดมาที่ออนไลน์แล้วมีสินค้าในมืออย่างเงี้ยน้องสามารถที่จะ present ทำการตลาดสำหรับสินค้าของน้องเองได้เลยในโลกของ Horizon World Horizon World ก็คือ Metaverse อย่างที่พี่เป้บอกไปนะ เพราะฉะนั้นนะ คนที่ไปซื้อที่ดินที่ต่างๆ เช่น Sandbox Decentraland Metaverse Thailand อะไรอย่างเงี้ย ลองจินตนาการภาพตามนะว่าถ้าเราไปซื้อที่ดิน แต่ว่าไม่มี user ไม่มีผู้เล่น ไม่มีฟีเจอร์ให้เราทำอะไรต่างๆนานาในกิจกรรมนั้น คือมันก็เหมือนกับWeChat อะ WeChat ในเมืองไทยทำไมถึงไม่เกิด ก็เพราะว่า WeChat มันเกิดในประเทศจีน มันไม่สามารถที่จะเกิดในประเทศไทยได้ เพราะว่าคน user ในเมืองไทยเนี่ยเขาใช้ Line กัน แล้วส่วน WhatsApp เนี่ยทำไม WhatsApp ไปเกิดที่อเมริกา แต่ WhatsApp ไม่ค่อยเกิดที่เมืองไทย เพราะว่าคนไทยส่วนมากก็ใช้ Line ใช้ Facebook เพราะฉะนั้นนะในแต่ละประเทศในแต่ละ culture ในแต่ละความชื่นชอบของแต่ละประเทศเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน แต่โดยที่Metaverse Thailand เนี่ยทำไมพี่เป้ถึงไม่ค่อยพูดถึง Metaverse Thailand เท่าไหร่ทำไมพี่เป้ถึงไม่ไปลงทุนในที่ดินของ Metaverse Thailand เพราะว่า Metaverse Thailand อ่ะมันไม่ได้ worldwide เหมือน Facebook ไง Facebook เนี่ยมีคนใช้งานถึง 1,550 ล้านคนนะ มี user ที่ใช้ Facebook เพราะฉะนั้น Facebook เนี่ยเขาจะมีฐานแฟนเขาอยู่แล้ว เขาแค่พยายามทำ Metaverse ขึ้นมาที่ชื่อว่า Horizon World ทำ Horizon World ขึ้นมาแล้วถามว่าแฟนเพจเขามีอยู่แล้ว แฟนเพจเขาสามารถที่จะก้าวเข้ามาสู่ในโลกของ Horizon World ได้ Horizon World เนี่ยก็สามารถที่จะสร้าง Create ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างฟีเจอร์ขึ้นมา เราไม่จำเป็นจะต้องเขียนโปรแกรมเป็น เราก็สามารถที่จะสร้าง Horizon World สร้างกิจกรรมของเราให้เพื่อนมา hang out ให้เพื่อนมาปาร์ตี้ ให้ทำการตลาดในสินค้าของเราได้ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นี่เตรียมตัวไว้ที่จะเข้า Horizon World ได้เลยนะ เพราะว่า Horizon World น่าจะใกล้เข้ามาที่เอเชียแล้วนะคะ เพื่อนพี่เป้บอกนะ เพื่อนพี่เป้ที่อยู่อเมริกาเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาลองใช้ระบบที่อเมริกาแล้วก็แคนาดาก่อน ส่วนเอเชียเนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่น้องจะต้องเตรียมตัวนะคะ คือ 1 เตรียมตัวรู้ไว้เกี่ยวกับโลกของ Metaverse Horizon World แล้วก็ภาษาอังกฤษ จริงๆแล้วภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบใหญ่โตสำคัญอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่าในอนาคตมันจะมีเครื่องแปลภาษาเลย อย่างเช่นตอนนี้ถ้าพี่เป้พูดอะไรออกไปเนี่ย อนาคตมันมีเครื่องแปลภาษาเป็นภาษาใดภาษาหนึ่งเรียบร้อยเลยนะคะ ต้องการให้ที่พี่เป้พูดเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะแปลอัตโนมัติเป็นแบบคอนเทนต์ยาวๆคำพูดยาวๆได้เลยนะ ในอนาคตมันง่ายมากนะคะ ที่เราจะสามารถสื่อสารกับเพื่อนต่างชาติได้ แต่ถ้าน้องรู้ภาษาอังกฤษไว้มันก็ดีสำหรับตัวน้องเองนะ เพราะฉะนั้นน้องควรจะศึกษาเรื่องภาษาอังกฤษด้วยควบคู่ไปด้วยนะคะกับ Metaverse นะคะ แล้วก็พี่เป้ก็อยากจะบอกว่า ถ้าน้องคนไหนอ่ะยังไม่ get ว่าเฮ้ย Metaverse มันจะมาแล้วมันจะมาจริงเหรอมันมาจริงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเว็บหนึ่งนะ มันก็จะเป็นเว็บไซต์ของ World Wide Web รุ่นพี่เป้อะ World Wide Web ที่โปรแกรม DOS โปรแกรมอะไรที่เพิ่งเข้ามา ตอนนั้นมันก็รู้สึกแบบ คือ World Wide Web อะมันเหมือนกับมันเป็นเว็บแรกเว็บหนึ่งของอินเทอร์เน็ตนะคะ เว็บ2เนี่ยก็คือพวกโซเชียลมีเดียต่างๆโซเชียลมีเดียก็พวกเนี่ยแหละ Facebook Instagram Twitter นั่นคือเว็บ2ที่เรากำลังที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้คือเว็บ2นะที่เรามี community มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ หรือมีการที่จะแสดง มีการที่จะขายสินค้าโซเชียลมีเดียเนี่ยคือเว็บ2นะคะ ส่วนเว็บ3นี่ก็คือโลกของบล็อกเชนแต่เว็บ4ก็คือโลกของ Metaverse นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่า Metaverse เนี่ยมันไม่ใช่เว็บ3แล้ว พี่เป้ก็เคยเข้าใจผิดว่าไอ้คำว่า Metaverse มันคือเว็บ 3 จริงๆแล้ว Metaverse เนี่ยมันคือเว็บ 4 นะคะ เว็บ 3 ก็คือบล็อกเชนระบบของบล็อกเชนนะคะ เพราะฉะนั้นนะน้องคนไหนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse ต้องการทำธุรกิจนะคะ เตรียมตัวไว้เลยนะ เตรียมตัวอย่างที่พี่เป้บอกคือ 1 เรื่องภาษา 2 คือต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Horizon World เรื่องของMetaverse นะคะ แล้วก็ถ้า Metaverse มาที่เมืองไทยเมื่อไหร่พี่เป้จะรีบแบบ รีบสอนเกี่ยวกับโลกของ Horizon World นะว่ามันจะต้องสร้างตึกยังไง มันจะต้องสร้างอาณาเขตยังไง มันจะต้องสร้างตัวตนยังไงในโลกของ Horizon World นะคะ เพื่อที่จะทำธุรกิจในโลกของ Horizon World ในโลกของ Metaverse ได้นะ โอเค ยังไงแล้วพี่เป้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้ข้างล่างนะคะ ว่าต้องการที่จะรู้อะไรบ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย